สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอจะพาทุกท่านมารู้จักญาติสนิทชิดเชื้อกับ Colocasia แล้วก็ Caladium หรือบอนสี มีความต้องการสภาพการเลี้ยงดูที่คล้ายแล้วก็แตกต่างกันไปบ้างไปทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นก็คือถุงเงินถุงทองนั่นเองครับ เช่นเคยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ได้แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับถุงเงินถุงทองซึ่งแนะนำไว้นานทีเดียวเลยในตอนนี้เราก็ไปทำความรู้จักกันก่อนเลยนะครับเริ่มต้นจากชื่อภาษาไทยที่เรียกว่าถุงเงินถุงทองก็มีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าบริเวณปลายใบของถุงเงินถุงทองนั้นจะมีลักษณะเป็นถ้วยครับก็เลยเป็นที่มาของถุงเงินถุงทองประกอบกับลักษณะของใบที่ด่างนะครับจะมีการให้ใบสีเหลืองทองเมื่อเป็นยอดอ่อนจะมีลักษณะด่าง แบบนี้นะครับด่างสีเหลืองทองพอเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นก็จะกลายจากสีเหลืองเนี่ยก็จะจางลงและสุดท้ายก็อาจจะมองเห็นไกลๆว่าเป็นสีขาวนี่เองครับจึงเป็นที่มาของคำว่าถุงเงินถุงทองและด้วยสันฐานในรูปถุงนี้เองนะครับจึงทำให้ในชื่อสามัญจึงได้ชื่อว่า Mouse-cup taro ด้วยก็มาจากสันฐานรูปถ้วยนี่เองครับถุงเงินถุงทองเองก็เป็นพืชหัวนะครับซึ่งจะมีหัวหรือลำต้นเนี่ยอยู่ใต้ดินทำนองเดียวกันกับเจ้า Colocasia แล้วก็ Caladium หรือบอนสีนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นพืชหัวเหมือนกันแล้วก็มีใบรูปทรงในทำนองเดียวกันก็คือมีหูใบยาวแบบนี้นะครับแต่มีความแตกต่างกันบางประการที่ทำให้นักพฤกษศาสตร์ได้จำแนกแยกแยะเขาออกมาเป็นสกุลใหม่นะครับหรือจีนัสใหม่ชื่อว่า Xanthosoma ซึ่งชื่อวิทยาศาสตร์ของถุงเงินถุงทองก็คือ Xanthosoma atrovirens คำว่า Xanthosoma หรือชื่อสกุล Xanthosoma เนี่ยนะครับถ้าหากทุกท่านคุ้นเคยกับ Colocasia หลายๆชนิดนะครับแล้วก็รวมไปถึงเจ้าบอนสีเนี่ยถ้าหากเราได้มีโอกาสมาสัมผัสใบของเจ้า Xanthosoma หรือถุงเงินถุงทองเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าเนื้อใบเนี่ยมีความหนาแล้วก็ยุ่นยุ่นมากกว่าเจ้า Colocasia นะครับแล้วก็รวมไปถึงเจ้าบอนสีหรือ Caladium ด้วยอันนี้เป็นลักษณะแตกต่างอย่างหนึ่งเลยชื่อสกุล Xanthosoma มีรากศัพท์มาจากคำในภาษากรีกสองคำซึ่งมีความหมายถึงลำต้นที่มีสีเหลืองทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่า Xanthosoma บางชนิดนะครับมีสันฐานของเนื้อเยื่อสีเหลืองเป็นองค์ประกอบนั่นเองจึงได้ชื่อที่มาว่า Xanthosoma นะครับและชื่อชนิดพันธุ์ atrovirens นะครับก็หมายถึงสีเขียวเข้มซึ่งเราจะเห็นได้จากตัวสันฐานใบที่มีเนื้อใบหรือผิวใบสีเขียวเข้มของเจ้าถุงเงินถุงทองนั่นเองครับลำดับต่อมาเราไปไล่ดูสันฐานที่สำคัญของเจ้าถุงเงินถุงทองหรือ Mouse-cup taro นะครับหรือ Xanthosoma atrovirens สันฐานที่สำคัญเลยก็จะไล่มาตั้งแต่ตัวลำต้นที่อยู่ใต้ดินนะครับเขาก็จะมีหัวหรือเป็นเง่าแล้วก็ซึ่งเป็นหัวหรือเง่าที่มีแนวดิ่งลึกด้วยนะครับถ้าหากต้นใหญ่ๆเนี่ยเราพบว่าอาจจะมีหัวหรือเง่าที่อยู่ใต้ดินเนี่ยลึกถึง สามสิบ เซนติเมตรก็เป็นไปได้เลยในส่วนที่เราเห็นโผล่พ้นขึ้นมาเหนือดินนั้นเช่นเคยครับเป็นก้านใบมิได้ใช่เป็นลำต้นแต่ประการใดและก้านใบนี้ก็จะเป็นก้านใบกลมนะครับในส่วนที่ห่ออยู่บริเวณด้านล่างที่ชิดลำต้นนั้นก็จะมีลักษณะแผ่ออกเป็นกาบที่โดดเด่นเลยก็คือตัวก้านใบนี่นะครับก็จะมีสีเขียวเข้มแล้วก็จะมีนวลขาวๆจับอยู่ด้วยนะครับก็จึงทำให้มองไกลๆก็จะดูเป็นสีเขียวเข้มนวลนั่นเองนอกจากนี้แล้วตัวก้านใบก็ยังคงเป็นลักษณะของไม้ด่างก็คือจะมีอาการด่างลงก้านเป็นธรรมชาติอยู่แล้วของเจ้าถุงเงินถุงทองนะครับโดยก้านใบเนี่ยก็จะมีลักษณะเด่นชัดเป็นสีขาวๆนะครับ ตามแนวยาวลงไปโดยเฉพาะที่บริเวณกาบใบก็จะเห็นเด่นชัดมากๆต่อมาที่เป็นลักษณะโดดเด่นของถุงเงินถุงทองเลยก็คือใบที่เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับแล้วก็มีหูใบลึกเส้นใบชัดนะครับแล้วที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของถุงเงินถุงทองก็คือบริเวณปลายใบจะถูกห่อเข้าหรือถูกจีบเข้าจนกลายเป็นถุงแบบนี้ครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับบริเวณปลายใบเนี่ยก็จะมีเส้นใบเนี่ยยาวโผล่พ้นออกมานะครับก็ถือว่าเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของเจ้าถุงเงินถุงทองเลยครับและบริเวณเนื้อใบนี่นะครับก็จะให้สีที่แตกต่างกันไปตามอายุโดยที่เมื่ออายุอ่อนๆนะครับก็คือแตกยอดมาเป็นใบใหม่นั้นเราจะเห็นยอดที่อยู่ข้างในลงไปและถือว่าเป็นยอดสุดท้ายหรือใบอ่อนสุดท้ายที่โผล่ขึ้นมานั้นนะครับในขณะนั้นจะมีสีเหลืองเข้มๆเลยนะครับเป็นเหลืองทองเลยแล้วก็สเปรดหรือกระจายไปทั่วทั้งใบเลยแล้วก็ลายใบก็จะมีลักษณะแรนดอมหรือคาดเดาไม่ได้นั่นเองครับแล้วที่เด็ดไปกว่านั้นครับถ้าหากใครได้มีโอกาสเพ่งพิษใบของเจ้าถุงเงินถุงทองก็จะพบว่าตัวเนื้อใบเขานะครับจะมีรอยฉีกหรือรอยย่นที่มีลักษณะเนื้อใบยกขึ้นมานะครับเป็นเหมือนตำหนิที่กระจายไปไม่ซ้ำรูปแบบเหมือนกันนะครับก็ทำให้เหมือนเป็นรอยแผลเป็นก็เป็นได้นะครับเป็นรอยฉีกก็ได้แล้วก็จะยกนูนใบขึ้นมาแบบนี้นะครับจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปด้วยเหตุนี้จึงทำให้ถุงเงินถุงทองเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่สามารถปลูกใกล้ชิดตัวเราได้นะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าเขามีรายละเอียดของใบให้เรามองได้นานทีเดียว นอกจากนี้บริเวณหลังใบนะครับก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆแล้วก็จะมีเส้นใบที่ชัดมากๆเส้นใบเส้นกลางใบเนี่ยยกนูนออกมาเลยนะครับเป็นลักษณะที่โดดเด่นเฉพาะตัวของ Xanthosoma แล้วก็รวมไปถึงเจ้าถุงเงินถุงทองด้วย ถุงเงินถุงทองเป็นพืชที่ต้องการแสงแดด มากๆเลยนะครับเราสามารถปลูกเลี้ยงเขาไว้ในพื้นที่กลางแจ้งแล้วก็เขาจะให้ความสูงเนี่ยเต็มที่ได้มากๆเลยนะครับเก้าสิบเซนหนึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรสิบเซนโดยประมาณประมาณเท่านี้นะครับจัดว่าเป็นต้นไม้ใบด่างที่ให้ความสูงไม่มากนักเหมาะกับการเป็นไม้พุ่มที่ปลูกประดับบ้านเรือนมากๆเลยภารกิจในวันนี้นะครับจะชวนทุกท่านไปทำอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องที่หนึ่งเราจะไปขุดแยกเจ้า ถุงเงินถุงทองนะครับซึ่งถือว่าเป็นวิธีการขยายพันธุ์ด้วยหลักเลยนะครับถึงแม้ว่าเจ้าถุงเงินถุงทองจะเป็นต้นไม้ที่มีดอกด้วยนะครับซึ่งเป็นช่อดอกแบบสปาดิกแต่ทว่าการผสมพันธุ์ตัวเองจนติดก็จะเป็นปัญหาเหมือนเช่นเดียวกันกับบอนสีเหมือนกันเนื่องจากว่าเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียบานไม่พร้อมกันด้วยเหตุนี้การแยกหน่อแยกกอจึงเป็นวิธีการที่เหมาะสมเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ มาตั้ง ภารกิจต่อมาก็คือการ repotting หรือการย้ายกระถางนะครับเนื่องจากเจ้า Xanthosoma หรือเจ้าถุงเงินถุงทองนั้นเป็นต้นไม้ที่มีเหง้าค่อนข้างลึกการขยายขนาดกระถางให้มีความลึกขึ้นก็จะเหมาะสมและก็ส่งเสริมการเจริญเติบโตได้ดีรวมไปถึงถ้าหากเราปลูกลงในพื้นดินนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้เจ้า Xanthosoma เติบโตได้มีขนาดใหญ่โตใบใหญ่แบบนี้แหละครับสำหรับวัสดุปลูกนะครับเจ้าถุงเงินถุงทองเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงๆเก็บรักษาความชื้นได้ดีถ่ายเทอากาศได้ดีแล้วก็รวมไปถึงจะต้องมีคุณสมบัติในการระบายน้ำดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวัสดุปลูกในวันนี้นะครับถ้าหากท่านปลูกลงดินเลยนะอย่างเดียวเลยนะครับเป็นดินเดิมนะครับท่านก็เติมเจ้าปุ๋ยคอกลงไปนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าดินปลูกในดินเดิมของเราเนี่ยนะครับมีอินทรีย์วัตถุสูงเราก็เติมลงไปสักหนึ่งส่วนนะครับจากนั้นก็ผสมปุ๋ยคอกกับดินเดิมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยโดยอาศัยการขุดหลุมแล้วก็ปลูกเจ้าถุงเงินถุงทองลงไปนะครับแต่ถ้าหากเราปลูกเป็นไม้กระถางก็เช่นกันครับวันนี้สูตรของมือเย็นที่ใช้นะครับก็เพื่อให้แน่ใจว่ามีทั้งอินทรีย์วัตถุแล้วก็ระบายน้ำได้ดีถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับก็จึงใช้ดินปลูกหนึ่งส่วนจากนั้นก็เติมด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะครับในที่นี้เราได้ปุ๋ยคอกมูลวัวมานะครับก็เติมลงไปอีกหนึ่งส่วนแล้วก็ถ้าหากท่านมีพวกเศษกาบมะพร้าวสับไม่ว่าจะเป็นเปลือกถั่วลิสงหรือแม้กระทั่งแกลบดิบหมักแล้วนะครับก็ใส่ลงไปอีกหนึ่งส่วนจะช่วยให้ระบายน้ำได้ดีขึ้นแล้วก็จะช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินให้ดีในระยะยาวนะครับประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับถึงแม้ว่าจะปลูกในกระถางก็ตามเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ระบายน้ำได้ดีขึ้นก็ใช้เจ้าหินภูเขาไฟนะครับเบอร์เล็กเนี่ยใส่ลงไปอีกสักส่วนหนึ่งนะครับจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างรวดเร็วครับ เรียบร้อยครับจากนั้นเราก็จะไปย้ายกระถางให้กับเจ้าต้นนี้นะครับซึ่งรากเนี่ยเดินเต็มจนทะลุลงดินแล้วนะครับวิธีการก็คือให้เราไปถอดกระถางออกนะครับโดยใช้มือตรงนี้นะครับดันเข้าไปดันไปที่รูเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยระบบรากเดินเต็มเลยครับเราก็เติมดินลงไปในก้นกระถางก่อนเลยนะครับ
Okay.
แบบนี้เลย ลงไปหน่อยนะครับ
เราก็วางลงไปนะครับแบบนี้เลยเราก็เติมปุ๋ยละลายช้าลงไปนะครับสักหนึ่งหยิบมือนะครับเพื่อเป็นการแน่ใจว่าตัวเขาเองจะมีธาตุอาหารที่สนับสนุนการเจริญเติบโตเรื่องของการสร้างกิ่งก้านใบได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เติมดินปลูกลงไปจนเต็มเลยครับ จัดตั้งลำต้นให้ตรงถมดินอย่าเกินรูทโซนนะครับกระแทกสักหน่อยเป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับต้นนี้นะครับเนื่องจากว่าเราไม่กระทบกระเทือนรากเขามากนะครับก็สามารถรดน้ำแล้วก็นำไปวางไว้ในพื้นที่เดิมที่ได้รับแสงแดดเต็มวันได้เลยนะครับสำหรับต้นที่เราเพิ่งขุดแยกมานะครับจะปลูกเป็นไม้กระถางเราก็นำวางลงไปในกระถางที่ใส่ดินรองก้นกระถางแล้วนะครับแล้วก็จัดระเบียบรากเขาสักนิดนึงแล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะครับลงไปแล้วก็กลบดินนะครับให้เต็มนะครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับต้นนี้นะครับเนื่องจากว่าเราทำลายระบบรากเขาพอสมควรเพราะว่าขุดออกมาจากตัวเนื้อดินนะครับเราจะไปวางในพื้นที่รับแดดเช้าก่อนนะครับยังไม่ให้รับแสงแดดโดยตรงแล้วก็มีอัตราการคายน้ำสูงนะครับเราจะไปวางไว้ในพื้นที่รับแดดเช้าอ่อนๆก่อนครับผม เมื่อเราปลูกเสร็จสิ้นแล้วนะครับการเลี้ยงดู Xanthosoma อย่างเจ้าถุงเงินถุงทองไม่ยากแต่ประการใดเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของแสงเลย Xanthosoma อย่างเจ้าถุงเงินถุงทองนี้ต้องการแสงแดดเต็มวันเลยนะครับอย่างไรก็ตามการเลี้ยงในพื้นที่ที่ได้รับแดดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการใบไหม้เช่นนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าในส่วนนี้มีคลอโรฟิลล์น้อยนะครับก็จึงอ่อนแอเป็นพิเศษด้วยเหตุนี้นะครับถ้าหากท่านสามารถจะเลือกพื้นที่ในการปลูกเลี้ยงได้ก็แนะนำว่าควรจะเลือกพื้นที่ที่มีแสงแดดประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันหรือเป็นแดดบางส่วนของวันนั่นเองโดยพยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดจัดๆแสงแดดเข้มๆนะครับการปลูกในพื้นที่แดดจัดมีผลดีครับก็คือทำให้เติบโตเร็วใบใหญ่แล้วก็กอแข็งแรงแต่ก็มีข้อด้อยนะครับเราจะได้เห็นใบไหม้แบบนี้เร็วขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านอยากจะรักษาความสวยงามของใบแบบนี้นะครับก็แนะนำว่าปลูกในพื้นที่แดดครึ่งวันได้รับแสงอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันแล้วเป็นแดดอ่อนไม่เป็นแดดแรงก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยต่อมาเรื่องการให้น้ำนะครับ Xanthosoma หรือถุงเงินถุงทองนั้นเป็นพืชที่ชอบความชื้นพอสมควรเลยนะครับถ้าไม่มีเวลาท่านก็รดน้ำเช้าครั้งเดียวก็เอาอยู่ครับแต่ขอให้รักษาความชื้นในวัสดุปลูกได้ดีมากนะครับอย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยใช้วิธีการก็คือคลุมด้วยฟางก็จะทำให้ต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่กลางแดดแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ น้ำลงไปในช่วงเช้าก็มีฟางคลุมอยู่ก็ทำให้สามารถจะเจริญเติบโตได้ดีเพราะมีความชื้นได้อย่างเพียงพอนั่นเองแต่ถ้าหากท่านสามารถจะเพิ่มความชื้นเขาให้ได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายด้วยก็จะทำให้การเจริญเติบโตได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้รดน้ำสองครั้งต่อวันนะครับต่อมาเรื่องการให้ปุ๋ยครับถ้าเราปลูกลงดินก็ไม่จำเป็นเลยนะครับที่เราจะต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีลงไปนะครับก็แนะนำว่าให้ท่านใส่ปุ๋ยคอกนะครับเติมลงไปให้เขาได้เลยนะครับอาศัยวิธีการหว่านก็ได้นะครับในทุกๆ สิบห้าถึงสามสิบ วันซึ่งการใส่ปุ๋ยคอกลงไปเนี่ยนะครับก็จะมีผลดีก็คือจะทำให้โครงสร้างของดินนั้นดีซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของเจ้าถุงเงินถุงทองนั่นเองครับสำหรับเรื่องโรคและแมลงต้องยอมรับเลยนะครับว่าถุงเงินถุงทองนั้นก็มีศัตรูประจำตัวเขาเหมือนกันนะครับอย่างที่มือเย็นจับอยู่ตรงนี้ก็คือเพลี้ยอ่อนเข้าโจมตีแล้วนะครับนอกจากแมลงปากดูดจำพวกเพลี้ยอ่อนนี้แล้วนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีเพลี้ยแป้งแล้วก็รวมไปถึงเพลี้ยไฟด้วยนะครับที่เข้าทำลายนอกจากนั้นก็อาจจะมีทากหรือหอยทากนะครับที่จะมากัดกินใบด้วยอันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังเหมือนเดิมครับถ้าหากเราเจอแล้วยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักกับต้นไม้ของเราก็จับออกไปสำหรับเจ้าเพลี้ยอ่อนๆแบบนี้นะครับก็ใช้น้ำนะครับฉีดพ่นลงไปนะครับแล้วเราโดยพยุงใบอยู่ด้วยตัวเพลี้ยอ่อนเหล่านี้ก็จะหลุดหายไปได้เช่นกันแต่ถ้าเอาไม่อยู่จริงๆนะครับก็แนะนำให้ใช้บูรินแล้วก็เมทาซานนะครับผสมฉีดพ่นพร้อมกันไปเลยนะครับฉีดพ่นในระยะเวลาช่วงเย็นนะครับแล้วก็ควรฉีดซ้ำ สามถึงห้า วันอีกครั้งหนึ่งนะครับเติมลงไปเพราะว่าเจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งแล้วก็รวมไปถึงแมลงปากดูดหลายชนิดเลยนะครับเขาจะลอกคราบได้การฉีดซ้ำเข้าไปก็จะทำให้แน่ใจว่าตัวเมทาซานแล้วก็บูรินนั้นสามารถจะเข้าไปจัดการกับเจ้าเพลี้ยต่างๆเหล่านั้นได้ดีครับและสิ่งที่ต้องทำเลยนะครับก็คือการตัดแต่งกิ่งใบที่มีลักษณะใบไหม้แบบนี้นะครับเอาออกนะครับเพราะว่าเพื่อป้องกันการสะสมโรคและแมลงเนาะเพราะบางทีก็จะมีการโจมตีแบบนี้แหละนอกจากนี้แล้วไออาการใบไหม้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของแสงแล้วนะครับก็ยังมีส่วนหนึ่งที่มาจากการที่เขาทิ้งใบก็ไม่ต้องกังวลนะครับอาการทิ้งใบนี้จะเกิดขึ้นที่ใบล่างสุดของต้นเราก็สามารถจะตัดกิ่งเหล่านั้นออกไปก็จะทำให้ทรงพุ่มนั้นมีความสวยงามขึ้นมากเลยครับสำหรับการใช้งานนั้นนะครับท่านก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งการปลูกลงไปในแปลงแบบนี้นะครับก็ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นของบ้านนี้มีความสดใสขึ้นมากเนื่องจากมีสีเขียวเข้มแล้วก็มีสีเหลืองทองแล้วก็มีสีขาวนวลๆแบบนี้เป็นต้นไม้ที่สร้างความสดใสมากๆเลยแล้วก็รวมไปถึงการปลูกเป็นไม้กระถางด้วยนะครับก็มีความสวยงามไม่น้อยเลยเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนนานด้วยนะครับเนื่องจากเป็นพืชหัวเขาจะมีการแตกหน่อใหม่ๆออกมาให้เราได้เชยชมอย่างต่อเนื่องเลยครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอครับเชิญชวนทุกท่านที่เพิ่งเจอมือเย็นเป็นครั้งแรกได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับและถ้าหากท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปเรื่อง Xanthosoma atrovirens หรือเจ้าถุงเงินถุงทองมีประโยชน์กับกัลยาณมิตรของท่านช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและแอปพลายเคมประเทศไทยผู้นำด้านชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชและไม่ทำลายระบบนิเวศแล้วก็ไม่สร้างอันตรายให้กับสัตว์เลี้ยงน้องแมวน้องหมาที่เรารักอยู่ที่สวนของเรานะครับเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปพลายเคมนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ